散歩のス ター トです。
Di atas kita boleh stay.
We are now at eight hundred fifty-six meters above the sea level, and this ride will take you to Fujimidai Station up at one thousand seventy-five meters.
ได้ไหน ฟูจิ
Behind us.
Here begins our two minutes walk in the sky.
Walking.
にせんじゅうさんねんに世界遺産にも登録された富士山。その標高はさんぜんななひゃくななじゅうろくメートルで、日本で一番大きな山です。そして
ใกล้ถึงแล้วเนอะ
目の前に見えるのが kawaguchiko。どちらも四季折々の素敵な表情で
Kawaguchiko katanya.
私たちを楽しませてくれは知っていますか？
ไงครับเคน
ここ天上山は
เอ
サザエさんの小説、
เฮ้ยทำไมแสงสวยจังเลย
カチカチ山の舞台となった場所と言われています。
อ่าเฟ
So you know the story of Kachi Kachi Yama?
เฟ่ บ๊ายบา ย
It's called Kachi Kachi Yama since it's known to be ひとときを心ゆくまで楽しんできてください。From the top of the mountain, you can see the whole panorama of Mount Fuji, the lake,
เฮ้ ยนะ จะ ถึงแล้วแต่ยัง
From the kachi kachi
and the towns at the foot of Mount Fuji.
Gila. <laughs> Bisa mampus
At the top,
ropeway.
kali ke bawah tiga menit.
there's also so-called Sky Top Bell to watch, a little entertainment to enjoy, and the so-called Rabbit Shrine to visit.
แล้วฟูจิ อยู่ด้านไหน สวยมาก ตรงนี้เย็นกว่าหรือเปล่า
The popular snack, rice dumpling skewer at Tanuki Tea Shop.
แม่ตรงนี้ เย็นกว่าข้างล่าง
สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาดูวิวฟูจิซัง นี่ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสเห็นฟูจิซังชัดมาก
ว้าว
นี่
เฮ้ยนี่ลองดูใสแจ๋วเลยสวยมากเดี๋ยว
เอ สวยมากเลย ตอนนี้เราอยู่บนเอ่อ
ชัดมากเลยแหละ
กระเช้ากระต่ายเราขึ้นมาแล้วนะคะ kachi kachi ropeway ที่จะมีทานุกิกับกระต่าย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
แล้วก็วิวข้างหน้าของเรานี่ก็คือฟูจิซังค่ะ
ขอเหรียญหนึ่ง
นี่ วันนี้โชคดีมากเลยท้องฟ้าแจ่มใส
สงสัยกำลังจะดูแดดลองดูสิมีเหรียญเย็น
เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะ
แต่ดีลองเฮ้ยเซ็ตโยเอา
นี่เห็นชัดไหม ด้านล่างมีสวนสนุกฟูจิคิวนะคะ เป็นสวนสนุกที่ติดอันดับในเรื่องของความหวาดเสียว นี่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอ
อันนี้ขอห้าสิบเดือนสองเหรียญ
ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง kawaguchiko อ่า ฟูจิมาแบบสวยๆเลยอ่ะ
มีวงแหวนด้วย
มีวงแหวนด้วย พี่เคนบอกว่าอยากได้วงแหวนห้าชั้น คงจะโชคดีมากๆจะได้เห็นวงแหวนห้าชั้น
มันมีตอนหน้าหนาว
ไปดูกันต่อ ยังมีซากุระเหลืออยู่นะคะตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดู อยู่ ประปรายส่วนใหญ่จะ ร่วงหมดแล้ว นี่กระต่ายกับทานุกิ ใครอยากฟังนิทานกระต่ายกับทานุกิบ้าง ถ้ามีคนอยากฟังจะเล่าให้ฟัง ซากุระ ตอนมาถึงเมื่อกี้ยังไม่มีเมฆที่เป็นวงแหวนนี่เลยนะคะ อันนี้เพิ่งมา
ได้ฟังไหม
ด้านบนกระเช้านี้นะคะ มี บรรยายเป็นภาษาไทยด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ นี่
ได้ไหม
ครับ ไหนไหนไหน ดูพี่แคน
แต่ไม่ได้ขอถ่ายให้คนเดียวได้ไหม
ก็ถ่ายด้วยกันหมดละครับ
นี่ไง ใจ
อันนี้คันนี้อยากถ่ายเดียวอ่ะ
ค่ะอยากถ่ายอยากถ่าย
อยากถ่ายหนูก็ไม่ใส่ชุดตรงนั้นนะคะ มาเอา
เย้ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะตอนนี้เราอยู่บน kachi kachi ropeway ที่ kawaguchiko นะคะ กระเช้ากระต่ายกับคานุกินั่นเอง
อยากใส่อะไร
วิวข้างหน้าเพื่อนๆตอนนี้ก็คือฟูจิซัง นี่ วันนี้ฟูจิซังไม่อายเลยนะคะ เห็นชัดแจ่มแจ๋วมาก กระต่าย ตอนนี้กำลังเด็กๆหา หาชุด หาชุดสำหรับถ่ายรูปนะคะว้าย คอสตูมคันนี้แบบจัดเต็มทุกอย่างที่มีให้ใช้ ทั้งชุดทั้ง ทั้งชุดทั้งหมวกทั้งดาบทั้งแว่นตา เพียนซื้ออะไรครับ
โมจิ
โมจิย่าง ว้าว
This is teriyaki sauce.
No soy sauce อ๋อ
ว้าว เหมือนซอส
โอ
ซอส้ซอสแซลมอน
ซอยซอสซอสถั่วเหลืองลูก ยังไง อืมเอาวางไปออกไปข้างนอก อ่ะวางวาง
โคตรอร่อย
โคตรอร่อยอะไรนะ อะไรนะ
อร่อยอ่ะเฮ้ย
อ่ะให้น้องชิมสิไป
ยืดยืด เค็มมาก
อร่อยไหม เป็นไงบ้าง หนูซื้อเหรอ ฮัลโหลคิตตี้ จ้าเอ๋ทำอะไรกัน
กิน
กินอะไรคะ
โมจิ
โมจิย่างราดซอสถั่วเหลืองไหนแม่ชิมซิแม่ไม่ได้ชิมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เค็มไปอ่ะพอเลี่ยน
ขอขอให้เพื่อนเพื่อนดูก่อนนี่โมจิย่างราดซอสถั่วเหลือง
ไหนละ
หืม
เค็มปีเลย
อืม เค็มซอสแต่ว่า
อร่อยดีอะแป้งมันอะ
ตัวแป้งมันไม่มีรสชาติอะไรเลยมันเลย
มันมันจะจืดแล้วมันก็เลี่ยนเลี่ยนนิดนิด
อืม
ใช่ค่ะ
ตัวแป้งไม่มีรสชาติเขาก็เลยทาซอสเยอะ
แม่ขอซื้อขอซื้อของที่ระลึกหน่อยสองพันเยน
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ อืม
อืม
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อันนี้เขาให้โยนอะไรอะคะ
โยนเหรียญค่ะเดี๋ยวเราไปโยนเหรียญกันนะ กินให้เสร็จก่อนนะคะอืม นี่โมจิย่างราดซอสถั่วเหลือง ตรงนี้ที่โยนเหรียญนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรา กินเสร็จเราไปโยนเหรียญกันเลย
อ่ะที่ อะไรนะ
อยากได้ตัวนี้แม่
กินเสร็จเราไปโยนเหรียญกันเลย
อืม <laughs> เอ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ นี
แม่มี่ด้วยค่ะ
ฟูจิซังก็ยังอยู่ยังไม่ไปไหน คิดว่าน่าจะอยู่กับเราทั้งวัน
แม่ขอพันเยนหน่อยได้ไหมครับ จะไปซื้อน้ำแล้วก็ซื้อของเดิมด้วย
นี่ ถ่ายวิวฟูจิซังมาฝากเพื่อนๆ นี่สวยไหม ฟูจิซังมาเต็ม ซูมให้ดูนะ
บิ๊กบิ๊กบิ๊กวาย อาปุตาตา
เย้ น้องก็กำลัง enjoy
แม่ขออันนี้เขาให้ปลาตรงนั้น
อ๋อ ไม่ใช่เหรียญ
พอพันเย็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนไหนไหน อะไรครับ มันคืออะไร
มันคือที่โยนตรงก้อนหินให้มันแตก
อ๋อ
ถ้าไม่แตกแสดงว่าโชคดี
สองชิ้น หนึ่งร้อยเยน
งั้นเราเอาแปดชิ้นเลย
แป๊บหนึ่งครับ สักครู่สักครู่เฟย์เดี๋ยวค่อยมาซื้อนะคะ หนูไปกินให้เสร็จก่อน
ผมอิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปโยนพร้อม daddy รอ daddy แป๊บหนึ่งวางก่อนแค่นี้วางก่อนครับ
ขอได้ไหมขอชิ้นหนึ่งก่อนขอชิ้นหนึ่งก่อน
วางก่อนครับ
อันนี้ให้หนูหน่อย
อะไรหนูซื้ออะไรมาไหนแม่ดูซิ หนูซื้ออะไรมา
นี่ขนม ไงฮะฮะ
ว้าวมันคืออะไร
แกะกันเล
แกะกันเลย
ย ไอ้หนู หนูอยากรีวิวอะค่ะ
ไหนคะ อ่านดูซิอะไร กระเป๋าเหรอคะ
กระเป๋าค่ะ
กระเป๋าเป็นรูปฟูจิซังสีชมพู ไหนดูซิ
ใช่ค่ะแล้วงานเราจะมาแกะกันเล
อ่า
ย
แกะกันเลยไหนดูซิอ๋อพี่เขารัดเชือกอันนี้ไว้ พี่เขารัดเชือกอันนี้ไว้เนี่ยพลาสติกสีเหลืองเขายังไม่ให้แกะ เขาให้ลงไปแกะข้างล่างค่ะลูก
มามีคะขอ
โอ้ย
แกะเลยอ่ะ
หน้าใครเลอะซอส
อย่าแกะเลยอย่าแกะเล
<laughs> แกะเลยอย่าแกะเลย
ย
แป๊บหนึ่งนะครับ อืม
แกะเลย
แป๊บหนึ่งนะคะลูก สวัสดีค่ะทุกคน ใครดูทักทายกันได้นะ ตาเอ๋ นี่ ชิมให้ดูโมจิย่าง เหนียวเหนียวมาก อืม
แกะเลย
เหนียวหนุบหนุบ
แกะเลย
ตัวแป้งจืดๆหนุบหนุบเหนียวเหนียว แล้วก็ซอสออก เค็มๆหวานหวานอ่ะ อร่อยดี เห็นแดดจัดแบบนี้สิบแปดองศานะคะ อยากเก็บอากาศแบบนี้กลับไปบ้านด้วย
แกะ
นึกถึงเมืองไทยแล้วร้อนขึ้นมาทันที
แกะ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 
แป๊บนึงครับ เอ
แม่เอาแปดอะไรมาฟูจิ
อ่ะพี่เคนไปโยนก่อนสักหนึ่งอันซิหมอมีจะให้เพื่อนๆในเฟซดู
เขาบอกว่าให้ กระต่อหนึ่งอ่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งก่อนเดี๋ยวแม่ไปจ่ายเงินให้ หยิบมาสองอันก่อน อ่ะหยิบมาสองอันก่อน
อ๋อแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาซื้อ
ครับ อ่า โอเคเดี๋ยวเคนนี่จะไปโยนเขาบอกว่าเคนนี่ต้องโยนให้ลอดห่วงนะ เคนต้องให้ลอดห่วง
You need to buy this up there.
เขารู้แล้ว เวอร์ไปไหนก็ไม่รู้ เย้ไม่ลงห่วงไม่เป็นไรพอแล้วครับ
เขาไปเอาไม่ได้เหรอ เอาใหม่เอาใหม่อีกสอง
เรียบร้อย นี่เรามาหยอดเหรียญที่ระลึกกัน สองร้อยเยนเย่ ตายแล้วเหรียญพี่เคนกำลังมา
มันมายังไงอะครับ
เดี๋ยวนะมาแล้ว ไหนขอดูสิ
โอ้ร้อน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 นะนะทำไมอะ
เหรียญเหรียญพี่เคนเป็นไงแบมือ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 
ก็มันบีบมามันก็ต้องร้อนสิขอขอขอแป๊บนึง
แบมือแบมือขอดูหน่อย
ขอถ่ายรูป
ไหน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 
รูปนี้ด้วยอ่ะ
ได้ขออีกสองร้อยเยน
สวย
ได้อีกลูกหนึ่ง
พอไป
ของน้องรูปอะไรเนี่ยแม่ดูสิ
เนี่ยอันเนี้ยเหลืออันเนี้ยอันเดียวอ่ะ
เนี่ยเอามาให้แม่ดูสิ ขอดูหน่อยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ขอรูปนี้
มีสองคนเดี๋ยวก็ไปแย่งกันอีกพอแล้วแม่
เย้นี่เป็นรูปคานุกิกับกระต่าย
อ่ะให้น้องกดนะเคนนี่หยอดให้น้อง